เฮ้ย hunter กลางโบสถ์
โอ้ยเกือบเพื่อน
hunter กลางโบสถ์
อยู่ประตูโบสถ์
พี่ต้องตายแน่
มันน่าจะไปหลุมหลังเครื่องมันเนี่ย
ใช่สิ
เดินเหมือนเดินบ้านเล็กหรือเปล่า
มาบ้านเล็กว่ะ
ไม่มา
มาประตูโบสถ์เล็ก
จริงเหรอ
เกินแปลกดีว่ะ
เกชา
เกฉาว่ะ
ตีดักไม้ว่ะ
ตีดักใหม่
มันบิงทะลุกำแพงกันด้วยว่ะ แบบปลาผีเสื้อทะลุกำแพงยาวๆหนา
ปลากดดันแล้วทะลุ
เอาเหลืองว่ะ
ๆปลากดดันแล้วทะลุเลย
เอาอยู่ ประเด็นคือไม่มีใครมีไทย
ไม่เห็นเจอไม่เห็นเจอนางเงือกเลยว่ะ
ไม่มีคนเล่นเราเงือก
เออ เออแป๊บเดียวอ่ะ
เอาอะไรมาวะเนี่ยบิงไปเนี่ย
ไม่น่านะ
จะทองเปล่า
มันร่างเทเลปกติแล้วมั้ง
แปะติ๊กเกอร์ทุกครั้งที่พับไม้วะ
เอาว่ะติดสติ๊กเกอร์เก่งว่ะ เห็นไหมไอ้จีที่บอกแล้วเป็นไงโดนต้องเป็นไงล่ะติดสติ๊กเกอร์อ่ะ เขาวูลี่เซอร์ไว้ไอ้กีต้องโดนว่ะ
มันไล่ผมวะ ไม่กระทืบบอลเนี่ย
ไอ้กี ไอ้กีอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อย่างนี้
กลางโบสถ์เหรอ
เขา ก็ปาผีเสื้อคมดีนะ เขาชอบตีดักไม้เยอะไปหน่อย
มีดักใหม่
ไม่น่าไปพูดเลย
เนี่ยให้
<laughs> ไปพับไม้ฝั่งมัน
สำรวจไปช่วยสำรวจไปช่วยเร็วพี่ว่าปั่นอยู่
โอเคเดี๋ยวช่วย
มีไทยปะ
แปะติ๊กเกอร์วะ
มีไทย
ไอ้กีติ๊กเกอร์เก่งว่ะไอ้กีติดรัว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 เลย
แปะติ๊กเกอร์ทุกครั้งที่จับนั่งแล้วทุกครั้งที่
ติดรัวติดรัวเลยติดรัวเลย
ติดรัวๆติดติ๊กเกอร์คืน มันไม่ดูมันไปแล้ว
ติดรัวติดรัวเลยไอ้กีฉันมันโมโห
ให้มันมองติ๊กเกอร์
อุ้ย มาเครื่องกลางเร็วแก
ตั้งไปเบลมีกระดาษสิบเปอร์
เปิดนะ
สิบเปอร์
ทำไมตัวมันปั่นช้าจังวะ ตัวไม่โดน nerf ไม่มีใครเล่นเรา
เออ
ไม่มีใครเล่นแล้วตัวเนี้ยมันโดน nerf อุ้ย
อย่างเศร้าเลย
skin อะไร skin ใหม่เหรอทำไมตามสีม่วงวะ
ใช่ skin ใหม่
ตาม่วงตาม่วง
อันนี้คือ skin ม่วงปะ
ใช่ skin ม่วง
บอกก็ว่าไม่ตามม่วงค่ะ
ความจริงอยากเปิดได้พีซแต่ว่า
โดนแล้ว
ได้ตัวนี้มา
ต้องกดหัวแล้วบงโลก
กดพวงแล้วบงว่ะ
มันอุ้มเฟสสอง
มันกลัวมันกลัว
หลุมอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันดูดช้าจังวะตัวเนี้ย
มันต้องแบบ ไอ้นี่ก่อน ดูดบงเหรอ หนึ่งแล้วมันจะไปเก็บบอล
มันมีงานด้วยไอ้กีมันมีงานว่ะไอ้กี
งาง
ติ๊กเกอร์ว่าติ๊กเกอร์ไง
เออมันติดได้เกิดจริง พี่เฟยผมขอวนด้วย
ติ๊กเกอร์นี่เปิดประตูให้มา
มันอยู่ประตูกับผม
ประต
เปิดพรมแดู ง
ติดติ๊กเกอร์เก่งนักนะ
เออติดติ๊กเกอร์ทุกครั้ง
ระวังนะประตูอะ
ประตูเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่กด skill อะไรเลยนะผมไม่เห็นมันเทเลหรือตัวทองเลย
แอบเปิดว่ะ
โมโหอะไรผมวะ
เออจัดการไม่ให้ติดติ๊กเกอร์ใส่มันดิ
ผมจะตายแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ติ๊กเกอร์ใส่มันเลย
เปิด ประตูได้ป่ะตรงนั้นน่ะ
เปิดดู
เปิดโย
ติดติ๊กเกอร์ใส่มันเธอติดติ๊กเกอร์รัวไปเลย
พี่เฟยเปิดเรื่อยๆมันเทเล
มันเทประตูเลยวะ
อ๋อไม่ใช่ตัวทอง
วาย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 
มันกลับมาหาผมบอกนะ เอาพี่เฟยไม่บอก
ไอ้เหี้ย
เอาไล่อยู่เหรอ โอ้ตึกตัก
ไอ้แก
ผมมองทะลุกำแพงว่ะ
<laughs>
เร็วๆไอ้แก
ไม่ว่าไงลุกแล้ว แต่ว่าถ้าใครโดนนั่งสักคนหนึ่งอ่ะ
เอาจะไปแทนหน่อย
ขอแค่มีคนโดนนั่งสักคนหนึ่งผมจะ พี่เฟยอยู่ไหนเนี่ย
ประมาณข้างโบสถ์อะ
ข้างบทใหญ่อะ
เปิดเสร็จแล้ว
ผมใจเต้นว่ะไม่กล้าเลยขาตาย อยู่ตรงสุสาน
ไอ้แก
ให้มันจับพี่เฟยไปเลย
เราต้องเปิดจังหวะเนี่ย
ประตูเปิดเสร็จแล้วไปแล้ว
แล้วขอโดดหน่อย
โดดแบบไม่ถูก
มันไปประตู
อ้าวไอ้โผ
ต้องอ่ะ โดดแบบติดต้นไม้อะอย่าโดด
กูตายไก่โผแย่งโดด
ให้มันหายแดงก่อน
ไก่โผไปทำอย่างนี้ทำไมฆ่าเราอ่ะไอ้ว่าจะสกายโผต่อว่ะ
มันจะหายแดงแล้ว
ไอ้กี่ติดติ๊กเกอร์ใส่มันดิ ไอ้กี่เดี๋ยวช่วยเสร็จแล้วว่าติดติ๊กเกอร์ใส่มันรวยนะไอ้กี่นะ
จริงเหรอ
ติดตรงประตูติดตรงประตูเออติดตรงประตู
ให้มันจับนั่งก่อน
เฮ้ยมันสนตรงนี้ด้วยว่ะมันไม่รู้มันไม่สลับฉันเลย ไอ้กี่ติดติ๊กเกอร์ใส่มันเลยนะ
พี่เฟยใจร้ายอ่ะ
ติดมันติดมันติดมัน ติดติด
<laughs> ยอมแพ้เลย
ไม่ยอมแพ้ว่ะ ไม่ยอมมาบูลลี่ว่ะไอ้กี่มันไม่ยอมว่ะ
เออมันกดติ๊กเกอร์ได้ฝ่ายเดียว
เออไอ้เป็นด่าไอ้กี่ไทยด่าว่ะ
เกชาไฮดา เออ
วันนี้ไม่ได้สั่งข้าวกินเลยอ่ะผิดใจมาก
สองชั้น
พี่เกิดหน้าสองชั้นว่ะ
มันอยู่ในเต็นท์ใต้ดิน
หนึ่ง
เกิดสองแล้วมั้งฮันเตอร์
น่าจะ ไม่ใช่มาหมุนเหรอ
ช็อตเช็คให้
ฮะ ผมว่าน่าจะมาหมุนนะน่าจะเดินไป
ฮันเตอร์เป็นวูชางเดวอยู่เตสาม
ค่ะ
แล้วเราไปหาใครวะน่ะ เออหาใครอยู่ตรงม้าหมุนไม่รู้อ่ะ
มีเหรอมีคนเหรอ
เอ้ยมันเดินมาหาที่แล้ว
เฮ้ยมาสองชั้นว่ะวัยรุ่น
มาของฉันมาของฉัน
ตรงจริงตรงนะต้องเป็นจุดที่ผมโดน
หลังสองชั้นระวังเด้อ มันเหลาไปเอาหลังสองชั้นเด้อ
ไม่ใช่เขาชาร์จ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาเฉยอ่ะ
ดัก เขาไม่เอา
มันไปเตสองอ่ะ ไม่เห็นมีสีเคียนเฉยอะไรวะ
เดินหาไปเรื่อยเลยว่ะ
<laughs>
คงคิดว่าเป็น forward คนเดียว แกเหลาไปทางมาแอร์เต็นท์อ่ะ
ผมนั่นเอง ไม่ถึงนะ
เรามาหาผีไอ้เจ๊
อ๋อเจอพี่เฟรดเหรอ เหลาไปมาร่างดำเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย
อุ้ยเขาบริงไอ้เจ๊
บลิง เออบิงตี มีคนเล่นตรงผมวะ
จ๋า
เฮ้ยถึงเฉย
อุ้ย
โคตรยาว
ฝากเครื่องสองชั้นด้วยเบล
โอเค
มันจะทำแบบเดิมวะ
เฮ้ยมันจะเอาตัวดำมาตีว่ะ
เอ้ยไม่โดนเฉยแล้ววะเนี่ย
อ้าวพี่ไม่โดน ถ้าเมื่อกี้โดนนะ
เออเมื่อกี้ทำไมมันเบี้ยววะวันนี้แบบตั้งแต่ไปเล่นเกมยิงมาคือตีเบี้ยวไปหมดเลย มีกำลังเสริมมาแล้วอะ
มีเครื่องคาคารีสามด้วย แม่งบิงเปิดเลยอ่ะมันใช่ว่ะชนมานี้เธอ
กระทืบ มันกระทืบบอลผมยัง
forward ถ้าแบบตึงธรรมดาแม่งไม่ถูกต้องใช่ไหม
ต้องชนแม่ง
มันมาช็อตผมว่าเอ้า
อ้าว อ้าว
นี่มันไขฝัน
อ้าวดึงได้เลย
ดึงดื้อ
ชนธรรมดามันไม่เท่ฮะ
ไอ้เกียร์พี่ล้มให้ตีเกียร์พี่ล้มให้ตี
เฮ้ยเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองจริง
ให้พี่บอยให้พี่บอยเวลตันแล้วพี่เฟรดไปเจียงมัน
ผมเอง pro style ว่ะ มันเหล่าไปเอาแอร์
ได้หรอ
ไม่มันปลาขู่เฉย เครื่องผม99เดี๋ยวติดกัน
เอาดิ ก็ปั่นฟรีอ่ะ ก็ปั่นฟรีสปอร์ตอ่ะ
เออ ผมปั่นสถานีสี่ดีกว่า
มีเครื่องสถานีสาม
เหลี่ยมนี้ยากว่ะ
สถานีสามใครปั่นอยู่
ไม่รู้เครื่องเก่าพี่เฟรนแล้วอะ
แต่ชนได้อะครับ
อ๋อเครื่องเก่า
เฮ้ยทำไมมันไม่ตันเลยเหรอวะ
มันตันแหละแต่ว่าระยะมัน ได้แค่นี้ว่ะ
เอาเลยเธอ
เครื่องเก่าพี่เฟรด30 25
เอ้าโอ้โหเลย โอ้มันกล้าเนาะ อ้ายนิดเดียวเอง
เห็นแล้ว
มันหมดแล้วบอลน่ะบอลผมหมดแล้ว
ไอ้กี่มาช่วยเธอซ้ำเครื่องสามให้หน่อย
เครื่องสามปั่นอยู่
ฮะ
นั่นแหละไปซ้ำให้เอาไอ้กี่ก็เจ็บนี่หว่าเวรกรรมเดี๋ยวก็
เจ็บสอง
ทั้ง
หมดเลย
ต้องเข้าสองแต่ต้องเอาเครื่องนี้เสร็จกันพี่บอยแคมป์
คู่
เฮ้ย
ไว้ก่อนก็ได้
โอเค
แคม
แคมป์แบบเห็นแบบหน้าด้านจัดอะ
ป์แบบ
หน้าด้านโคตรอะตอนเนี้ย
ต้องดึงแบบหน้าด้านให้ได้อะ
ไอ้กี่อาจจะเข้าได้ป่ะไอ้กี่มีบอลน่ะ
มีพี่บอยผมมาเพิ่มต้องการเข้าสอง
เออ เออเข้าสองกันแล้วให้คุยอันนั้นปั่นคนเดียวพอ
เครื่องเรามา 60 ผมจะถึงในอีกห้า
จะตายว่ะไอ้เก๊จะตายแล้ว
สี่ สาม สองหนึ่ง มาล้มแดน
เก็บเครื่องให้
เครื่อง
ไม่เอาเครื่องสาม
เอ้ยมันบลิง
กำลังวิ่งไป
เครื่องสาม70 เปอร์
ไป มันดัก มันดัก
ผมก็จะลุกแล้วตามช่วย
หลอนว่ะยืนอยู่ตรงไม้แล้วกัน
80
พี่เฟสมันบินตาม พี่บอยกดหัวให้หน่อยเนี่ย
85
ไอ้เก๊
มองไม่เห็น
ได้
90 95เครื่องพร้อม
ติดเลย
ติดได้
แล้วจุดเลยจุดเลย
สถานีสี่
ว้า
มันไล่แม่หมอต่อ
แม่หมอโดนต่อ
แล้วเปิดพี่ยืนให้เปิดแล้ว
เปิดประตู
มันซัดพี่เฟสสุดเลยเหรอ
เดี๋ยวเปิดเลยพี่ขอหาของก่อน
เปิด 74
พี่เฟส อยู่หลังเต็นท์เหรอ
เออ
พี่เฟสมาตรงนี้เร็วไม้พับไปอยู่ หมดเลย
อ้าแล้วก็ ไอ้เก๊
พี่เฟสวิ่งตรงๆมาตรงๆมาเดี๋ยวตีให้เข้าไหมเข้าไหม
ไอ้ จ๋า
ดูเสร็จแล้ว
เฮ้ย
แม่งตีไม่โดน
พระเจ้า
อะไรวะเนี่ย
พระเจ้า วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวบอยก่อน
แม่งไม่สตัน <laughs> แม่งไม่สตัน
ไม่มีไทยไม่มีไทย
พระเจ้าได้ส่งรับบี้มาให้ผม
ผมมีไทยผมมีไทยผมมีไทย ผมมีไทยผมมีไทย
พระเจ้าส่งลูกรับบี้มาให้ผม
ผมมีไทยเอ้ยมันไม่ยอมจับนั่งโอ้มันจะพาไปนั่งตรงนู้น
พี่ก็มีไทย ไทยต่อไทยได้ไอ้กี่พี่มีไทยอีกคนนึง เราจะแดงไหมเราจะแดงไหม
ผมได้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  ไป เรียบร้อย
Let's go
ไงก็ถึงวิ่งตรงๆยาวๆวาร์ปยาวๆ
มีวะ
ผมมีรับบี้ยังไงผมก็ถึง
ตรงไหนอะ มีวาร์ปยาวๆป่ะพี่เฟส
มันเหลาร่างขาวนี่ไง
ไม่ยาวแต่ว่าวับตรง
ง่ายได้อยู่ได้อยู่ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เอ
โอ้โหติดเพื่อน
อไปแล้ว
ติดร่างเพื่อนอีก
ดิดลัง <laughs> แม่งตีไม่โดนเลยวันนี้
ออกสี่ว่ะออกสี่สปอร์ตไว้ไอ้แก
ออกสี่ว่ะเกมแบบไม่น่ารอด